เฮ้ยนั่งแบบนี้มาตั้งนานเบื่อจริงๆเลย มาซื้อของขวัญให้ตัวเองดีกว่า มาดูกันว่ามีของอะไรให้ช็อปบ้างเอ่ย อ๋ออันนี้ก็น่าเอาอะ หุยตุ๊กตาเนี้ยน่ารักจังเลยอะงั้นฉันเอาอันนี้ก็แล้วกันออเดอร์เลยนะ เฮ้ยนี่นานแล้วนะเนี่ย เออออเดอร์มาถึงแล้วครับ ตุ๊กตาคิตตี้เคเนี่ยน่ารักจริงๆเลยอะทำไมตุ๊กตาแบบนี้ถึงได้ดูดีจังเลยอะฉันเองก็อยากจะดูเหมือนตุ๊กตาเหมือนกันน่ะนำผ้าเลื่อมแวววาวมาแบบนี้แล้วรีดให้เรียบ ตัดเป็นชิ้นออกมาเพื่อทำเป็นชุดสวยๆแบบนี้ เอาล่ะจากเย็บผ้าได้เวลาทำงานแล้วใส่สายพลาสติกเข้าไป นำริบบิ้นมาพันที่ขอบ แล้วทำให้เป็นแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย โอ้โหเสื้อแบบนี้น่ารักจังเลยฉันเองก็มีชุดเหมือนเธอเหมือนกันนะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ งั้นเราจะต้องใส่ detail เข้าไปหน่อยขนาดตุ๊กตาของเราก็ยังมีสายคล้องคอเลยอ๋อแบบนี้ก็ได้ที่แล้วยังขาดอะไรอ่ะอ๋อใช่เพชรไงเราจะติดสายในส่วนของคอด้วยเพชรโอ้โหเปล่งประกายเหมือนดวงดาว จากนั้นก็ติด Velcro ที่ choker ได้เวลามาลองกันแล้ว เราจะมาเปลี่ยนสาวน้อยคนนี้ให้กลายเป็นตุ๊กตา LOL คิตตี้เคเธอเนี่ยมีคู่แข่งซะแล้วสิ ระบายกระเป๋าด้วยสีม่วง แล้วใส่สไตโรโฟมเข้าไป จากนั้นก็ติดทับด้วยแผ่นโฟมกากเพชรในส่วนของแผ่นนั้นเราจะทำจากฝา แล้วก็เจาะรู ทาสีดำลงไปเลย เราจะใส่ที่วางแผ่นลงไปในเครื่องอ่านเสียงแล้วก็ปักด้วยลวด ทาแผ่นไม้ให้เป็นสีดำแล้วเราก็จะใช้หมุดปักผ้าแบบนี้ให้เป็นเข็ม อย่าลืมใส่ปุ่มด้วยนะ ทีนี้เราก็จัดวางให้สวยงามเลยเราจะใส่แผ่นเสียงแล้วก็ติดโลโก้ Kitty K อยากจะฟังเสียงแล้วสิ คิดดี้เองอยากจะจัดงานปาร์ตี้
Yeah.
เธอเตรียมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้แขกแล้วเรียบร้อย อืมแขกของฉันอยู่ไหนกันนะเออคิดดี้แต่งตัวสวยจังเลยนะวันนี้ เธอพร้อมจะเริ่มงานซุปเปอร์ปาร์ตี้กันหรือยัง
Yes.
อยู่แล้วแต่ว่าพวกเราเนี่ยมีของขวัญให้เธอนะ ว้าวมันคืออะไรอะฮะแผ่นเสียงคอลเลกชันใหม่ในเพลงของฉันเองเหรอทีนี้ฉันก็สามารถฟังเพลงของฉันได้ในเครื่องอ่านเสียงโบราณนี้นะสิ ว้าวดูเหมือนทุกคนจะสนุกกันนะเนี่ยคิดดี้แคร์เธออย่าลืมร้องเพลงโปรดของพวกเราด้วยนะ มา cheers กันหน่อย Happy Birthday นะ อืมฉันว่าฉันชอบกางเกงของเธอจังเลยอะ เรามาทำกันเลยดีกว่านำกางเกงที่มีผ้าแบบนี้แล้วก็กรีดด้วยสบู่ ตัดขาออก กางเกงแบบนี้น่ารักจังเลย นี่ฉันขอกางเกงตัวนี้นะไซส์เดียวกันเลยอะ ว้าววันนี้โชคดีจัง ไม้ไอติมนั้นสามารถกลายเป็นเก้าอี้สุดนิ่ม ติดไม้ไอติมกันแบบนี้ จากนั้นเราก็จะไขว้กันติดส่วนแขนลงไปตัวนี้จะเป็นตัวล็อกระหว่างพนักอิงกับเบาะนั่งแต่ก่อนอื่นเราจะต้องเพ้นให้เป็นสีเงินก่อน คิตตี้เคเนี่ยเก้าอี้ของเธอเลย อ๋อเก้าอี้นี่สบายจังเลย คืนนี้จะมีโชว์ตั้งหลายโชว์นะเราเนี่ยมีเวลามากพอมาแต่งตัวกันหน่อยดีกว่านะ เอาล่ะแขวนไว้แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยวันนี้ เออเก้าอี้นี่สบายจัง และแล้วผู้ช่วยของเธอก็เข้ามาในห้องแต่งตัวคิตตี้แฟนๆเพลงทุกคนกำลังรอคุณอยู่นะคะเออเออคุณจะออกไปสภาพแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณจะต้องแต่งตัวใหม่มาค่ะให้ฉันช่วยปัดแก้มสักหน่อยนะคะ แก้มของคุณจะได้สวยเปล่งประกายหน้าคอนเสิร์ตยังไงล่ะ ไหนขอฉันดูหน่อย ก็ได้แล้วนะคะโอเคขอบใจมากฉันไปก่อนนะ แล้วเก้าอี้นี้ทำไมคิตตี้เคถึงชอบจังอ๋อฉันรู้แล้วมันสบายอย่างนี้นี่เอง ขอเสียงหน่อยเร็วเร็วเข้าและทุกคนนี่คือเพลงใหม่ของฉัน แมรี่นั่นเธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอ ฉันน่ะก็มีกางเกงแล้วแต่ว่ายังขาดกระโปรงไปนี่นา เราจะต้องหาผ้าก่อน ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง อืมอันนี้ก็ไม่ได้อะ สีทองมะ อิ๋วไม่โอเคเลย สีม่วงอะเออไม่อะเจอแล้วสีชมพูแบบนี้สิเข้ากับกางเกงเราอะ นำผ้าเลื่อมแบบนี้มาแล้วเราก็จะตัดให้เป็นชิ้นส่วนแบบนี้วัดขนาดออกมาจากนั้นก็พับครึ่งแล้วเย็บให้ติดกันเลยติด Velcro จากนั้นเราก็จะตกแต่งกระเป๋าด้วยผ้าสีชมพูเข้มเออดูสิคิตตี้เองก็มีเหมือนกันนะดูสิตอนนี้เราก็เหมือนตุ๊กตา LOL แล้วล่ะและ LOL ในโลกแห่งความจริงก็ต้องเหมือนเป๊ะ <laughs> ฉันเหมือนตุ๊กตา LOL ใช่ไหม ติดลูกปัดเพชรเข้าด้วยกัน จากนั้นเราก็จะใช้ลูกปัดแบบนี้เป็นฐาน แล้วก็ติดด้านล่าง จากนั้นก็ใส่ที่ล็อกตุ้มหู แล้วลูกปัดกลมๆ ติดคิตตี้เค เอ้านี่เธอมีแบรนด์ส่วนตัวแล้วเหรอเนี่ย ใช่ ฉันเองนะ คิตตี้เองก็อยากจะมีน้ำหอมที่มีชื่อของเธอติดอยู่ วันนี้เธอก็เลยพาแนนซี่เพื่อนสนิทของเธอมาที่ร้านน้ำหอม สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าอยากได้อะไร ฉันอยากจะได้รสวานิลา แล้วก็ใส่แคชเมียร์ แล้วก็ใส่ amber ค่ะ โอ้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะผสมส่วนผสมทั้งหมดให้นะ เออเหมือนจะขาดอะไรไปอย่างอะงั้นใส่ลาเวนเดอร์ เป็นน้ำหอมที่หอมจริงๆเลย เชิญเลือกขวดที่ดีไซเนอร์ของเราได้ดีไซน์เอาไว้เลยครับอ๋อได้เลยค่ะ และตอนนี้ผมจะทำตัวอย่างสินค้านะครับ <gasps> สวยจังเลยค่ะ แนนซี่ ฉันได้ product ของฉันแล้ว ทีนี้เราจะได้ขายกันทั่วโลกเลยแหมสาวๆเนี่ยกำลังเห่อน้ำหอมใหม่เชียวนะ กลับไปที่ห้องแต่งตัวได้แล้วล่ะ เกือบได้เวลาขึ้นแสดงแล้ว เอาละค่ะคุณคิริคุณเสร็จแล้วนะคะ อยากจะฉีดน้ำหอมหน่อยไหม ได้เลย ขอสักนิดก็ยังดี ทีนี้ฉันก็พร้อมที่จะไปแสดงให้โลกตะลึงแล้ว ทุกๆคนน่ะอุตส่าห์รอคิตตี้เค ฉันจำได้ว่าเก็บกางเกงยีนขายาวไว้ในนี้นี่นาอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงล่ะ ตาที่ขาของกางเกง จากนั้นก็ติดสายยางยืดเข้าไปแล้วก็เย็บ ติดเชือกแบบนี้ ผูกโบเลย <laughs> แล้วเราก็จะใส่บูทแบบนี้ perfect จริงๆเลย โอ้โห ดูไม่ออกเลยว่าใครคือคิตตี้ตัวจริงอะฉันน่า create look ใหม่จากของเก่าๆในตู้นะ ดัดลวดให้เป็นรูปหูแมว จากนั้นเราก็จะใส่เพชรปลอมลงไปแบบนี้ แล้วก็ติดลูกปัดลงไป ไมโครโฟนของเธอไง วันนี้คนมาดูคอนเสิร์ตของเธอเยอะเต็มไปหมดเลย คิตตี้ คิตตี้ ขอเสียงทุกคนหน่อย โอ้โห เธอทุ่มสุดตัวจริงๆเลย แต่ว่าเธอน่ะเต้นจนลืมไปเลยว่าถือไมโครโฟนอยู่ โอ้โอ้มันตกซะแล้วโอ้โทษทีปิดหูกันหน่อยค่ะ โอ้ยเสียงแสบหูจริงๆเลยอะ คิตตี้เคค่ะ นี่ไมโครโฟนของคุณค่ะ เอาได้เลย แบบนี้ต้องรีบใส่แล้ว ถ้ามีไมโครโฟนที่ติดกับหัวฉันแบบนี้เขาไม่หลุดง่ายๆแน่ ในเมื่อเธอเปลี่ยนไมโครโฟนแล้ว ทีนี้ก็ต้อง dance ให้กระจายเลยนะ <laughs> เพ้นที่คาดผมให้เป็นสีเงิน แล้วก็ติดเพชรเข้าไป สวยจัง จากนั้นก็จะใส่หูแมว ผมสีน้ำตาลน่ะน่ารักจะตายไป แต่ว่าในโลก LOL น่ะมันจะต้องเลิศ ว้าว ผมเธอก็เปลี่ยนแล้วก็มีหูแมวด้วยเหรอ เธอเนี่ยเหมือนคิตตี้เคจริงๆ นำผ้าชีฟองมาแบบนี้ แล้วเราก็จะตัด จากนั้นพับแล้วเย็บ แขนหนึ่งข้าง แขนสองข้าง แล้วก็ทำปลายแขนเสื้อให้เป็นแบบนี้ ใส่โบเข้าไปหน่อย แมรี่ เธอสวยจริงๆเลยในชุดแบบนี้ ฉันต้องหนีปาปารัสซี่แล้วล่ะ โอ้แสงแฟลชพวกนี้ไม่ดีต่อสายตาเลย ฉันจะต้องใส่แว่นกันเอาไว้ เออใช่ รูปนี้เป๊ะมาก โพสต์ลงในลอลี่แกรม ภาพนี้ก็สวยเป๊ะเวอร์ แมรี่ นี่เธอจะถ่ายกี่ล้านช็อตกันเนี่ย เธอเข้ากับ character นี้มาก ฮะนั่นใครอะเด็กๆเข้ามาในโลกของ LOL นี่นะ ว้าว นี่ตุ๊กตาของจริงเหรอเนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ใช่ ฉันชอบจังเลยอะเออ คือ ฉันขอเวลาส่วนตัวหน่อยสิ ฮะนี่เธอ ตุ๊กตากลายเป็นตุ๊กตาแล้ว อะไรนะโอ้เวทมนต์ของเราได้หมดฤทธิ์แล้วเหรอเนี่ย หรือว่าเราจินตนาการไปเองนายว่าไง ไม่รู้สิ งั้นเอาคิตตี้เคน่ะไปอยู่กับเพื่อนๆดีกว่า หลังจากที่เด็กๆไปแล้ว แมรี่ก็กลายเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะ มาสนุกกันเลย <laughs> เพื่อนๆเคยอยากจะกลายร่างเป็นตุ๊กตามา ถ้าอยากแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้ว subscribe ช่องของเรา เพื่อนๆจะได้เจอไอเดียสุดสร้างสรรค์แบบนี้อีก อย่าลืมนะ